รถเก๋งครับประหยัดน้ำมันครับตัวนี้ก็ปีใหม่ด้วยครับแม่ ประมาณไหนใช่ไหมก็ประมาณ20กิโลลิตรได้ครับแม่ Nissan Almera เลยครับคันนี้เลยครับเนี่ยข้างๆผมนี่ครับ ใช่ครับปี2017เลยครับตรงนี้ข้อดีของเขาคือกว้างครับภายในกว้างครับแม่ ภายในกว้างแล้วก็ด้านท้ายเก็บสัมภาระได้เยอะครับ อ๋อครับ ตัวนี้ก็ส่งอยู่ 5,700 ครับแม่ก็ผมมีแถมประกันภัยให้ด้วยครับ 5,700 นี่คือจบเลยครับพร้อมออกรถเลยครับค่างวดแค่ 5,700 เท่านั้นเองครับแม่ อ๋อได้ครับได้ ฟรีดาวน์ได้เลยครับ แม่ทำอาชีพอะไรครับเอาอาชีพอะไรยื่นไฟแนนซ์ครับ เกษตรกรแม่ขึ้นทะเบียนไหมครับถ้าขึ้นทะเบียนเกษตรใช้สมุดเกษตรเล่มเขียวได้เลยครับ โอเคครับแม่ได้ทั้งนั้นนะ ก็ใช้สมุดเกษตรกรเล่มเขียวอย่างเดียวครับแม่จบเลยครับ